ตั้งแต่ประกาศสงครามการค้ามาเนี่ยหุ้นตกกันทั่วโลก แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูตัว DR กัน ว่าตัวไหนที่มันลงมาที่จุดวัดใจ แล้วยังไม่เสียทรงกันบ้าง สวัสดีครับสำหรับ ไลน์ Group Technical สองพันยี่สิบห้า นะครับ เราเจอกันวันละ สิบถึงสิบห้า นาทีไม่เว้นวันหยุด และเช่นเคยนะครับ ทุกวันหยุดเราจะเอาหุ้นกราฟสวยๆ มาสแกนกัน วันนี้ผมขอเริ่มจาก DR ก่อน เพราะว่าเราลงทุนกันทั้งหมดนะครับ ทั้งหุ้นทองคำคริปโตนะครับ การบ้านที่ผมให้เอาไว้ ผมเขียนไว้ที่หน้าเพจแล้วลองไปดูด้วยนะครับ ว่าสังเกตไหมครับว่า เขาทำแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้คิดคนเดียวแน่ๆ เขาหวังผลอะไรบางอย่าง และที่ทำทำเพื่ออะไร แต่มันก็ต้องแลกมากับความเสี่ยง แล้วมีสินทรัพย์อะไรที่มันเอาไม่ลงและลองไปดูนะครับนะแต่วันนี้เรามาดู DR กันนะครับนะหลายๆตัวที่เราตามกันมาเดี๋ยวเราจะมาดูซิว่ามัน มาถึงจุดวัดใจตรงไหนจุดขายบ้างอะไรอย่างนี้หรือยังนะครับอ่ะดู Tencent นะ Tencent แปดสิบ อ่ะมามองภาพนี้มองภาพใหญ่ก่อน เปิดกราฟมาปุ๊บเรามองภาพใหญ่ไหม ถึงบอกครับหุ้นไทยไม่ดีเอ้าแล้วก็มีหุ้นจีนนี่ถูกไหมครับเราสามารถกดได้ตามสตรีมมิ่งถูกไหม อ่ะทีนี้เราซื้อตรงนี้ใช่ไหมอ่ะสมมติเราซื้อตรงนี้ เนี่ยสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราขายที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะครับ เรา take profit ตรงนี้ได้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เราขายที่ตรงนี้หมดถ้าเกิดมันหลุดตรงนี้แล้วเอา สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พอแล้วเหลือแหล่เห็นไหมครับ พัน Tencent ถ้าใครตามกันมาอ่านะครับนะ Tencent ถ้าใครตามกันมาณวันนี้นี่คือจุดแนวรับ ถ้าหลุดหรือว่าถ้าเกิดถือมาจากข้างล่างอันนี้ก็คือจุดที่ take profit ก่อน แล้วถ้าหลุดตรงนี้เลิกหมด ไม่หลุดไม่มีปัญหาเห็นฐานตรงนี้ไหมครับเนี่ยมันพยายามยื้อที่ฐานตรงนี้เห็นไหมลากยาวตรงนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะยื้อได้แค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีเลยผมบอกให้รอแถวนี้นะหรืออาจจะยื้อมาถึงแถวนี้ถ้าคนที่ไม่มีนะครับ นะแล้วหุ้นจีนเนี่ยเล่นกันมันเลยนะเวลาลงลองดูภาพนะครับเวลาลงลงทีหนึ่งโอ้โห สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเวลาขึ้นเห็นไหมเวลาขึ้นขึ้นทีหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยปึ๊บขึ้นไปเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเวลาลงลงทีหนึ่งเห็นไหม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับเวลาขึ้นเนี่ยขึ้นทีปึ๊บเนี่ยเห็นไหมขึ้นไปเท่าไหร่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นกันมันเลยครับนะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีนะถ้าไม่มีผมแนะนำว่าถ้าไม่มีจริงๆนะมารอลุ้นทางนี้ดีกว่านะถ้าลงมาตรงนี้ได้ก็ดีนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่มีนะ ถ้าไม่มีเขียนไว้ก่อนนะถ้าไม่มี นะ ลุ้นให้ลงมาตรงนี้นะตรงนี้ ได้ก็ดีนะถ้ามันลงมาได้จริงๆนะถ้ามันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะถ้ามันลงแค่นี้ฐานสองก็ไม่เป็นไรแต่ลงดูที่กี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดจากตรงนี้ลงมาที่ตรงนี้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเนี่ยเราชอบตรงนี้เห็นไหมครับดูพฤติกรรมของมันดิครับย่อลึกขึ้นย่อลึกเห็นไหมขึ้นย่อลึกเห็นไหมเราอยากให้มันย่อลึกแบบเนี้ยแต่ถ้าคนที่เขามีตรงนี้ต้อง take profit บ้างแล้วสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลุดตรงนี้ออกหมดก่อนเดี๋ยวมารอข้างล่างแล้วเริ่ม รอบใหม่ โอเคไหมครับเอางั้นเป็นแบบนี้หรือว่าอ่ะถ้าใครมองระยะยาวอะไรเงี้ยนะครับ หลุดตรงนี้อาจจะออกสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่เหลือก็ let profit run ต่อก็ได้มันยังไม่พังอะไรนี่ครับนะมันก็ยังเป็น sideway up แบบนี้อ่านี่คือ Tencent นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมรอบชอบเล่นรอบมากกว่านะเล่นรอบง่ายกว่าเยอะเลย อันนี้ Tencent แปดสิบ อ่ะดูบาบาแปดสิบ บาบาแปดสิบเป็นไงเห็นไหมพวกนี้กดได้จากสตรีมมิ่งหมดเลยนะครับ เราเข้ารอบนี้เห็นไหมครับเนี่ยเข้ารอบนี้ สามจุดสอง สามจุดสอง แถวๆตรงนี้นะ สามจุดสอง เนี่ยสูงสุดตรงเนี้ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมทำไม่ได้หรอกครับ มาขายตรงนี้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ทำได้คือเนี่ย take profit ตรงนี้ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมไปชนแนวต้านหนึ่งไม่ผ่านแนวต้านครั้งที่สองไม่ผ่านแนวต้านครั้งที่สามไม่ผ่าน หลุดตรงนี้ take profit ก่อนนะสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดหลุดตรงนี้ออกหมด ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ พอแล้ว เหลือแลเห็นไหมครับ คุ้มค่านะครับนะได้ขนาดนี้ไม่พอใจได้ไงอ่ะ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพอใจแล้วนะพอใจแล้ว นะครับนะในขณะที่โอ้ยหุ้นไทยตกลงไป สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เราได้แค่นี้พอใจแล้วนะครับงั้นอันนี้เรามารอดูตรงนี้ นะ ตรงเนี้ยนี่คือแนวรับเห็นไหมครับนี่จุดคัดถ้าไม่มีผมรอโซนนี้รอโซนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลงมาถึงตรงนี้ได้ยิ่งดีเลยนะครับเนี่ยลงมาตรงนี้ได้ยิ่งดีเลย นะหรือนะหรือลุ้นนะ หรือลุ้นให้ลงมาตรงนี้ได้ยิ่งดีเลยครับ นะจะเขียนนะ หรือลุ้นให้ ลงมา ตรงนี้ยิ่งดีสำหรับคนไม่มีนะครับสำหรับคนไม่มีเพราะแล้วแต่คุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนอะผมบอกโอ้ยแค่นี้เอาแล้วใส่ไม้หนึ่งไปก่อนเดี๋ยวลงมานี้ใส่ไม้สองถ้าหลุดนี้เราเลิก นะถ้าเกิดสมมติอ่ะนี่ใส่ไม้สามอย่างเงี้ยเราแบ่งหกไม้นะที่ผมสอน เพราะถ้าเกิดตรงนี้ดูดูลองดูพฤติกรรมดิบาบาเห็นไหม เวลาลงลงใจหายเวลาขึ้นขึ้นวอดวายเดี๋ยวเวลาขึ้นขึ้นทีปึ้ง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เห็นปะ เวลาลงดูดิปึ๊บ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวลาขึ้นปึ๊บเห็นไหม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ เวลาลงปึ๊บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะเพราะตรงนี้เอาหน่อยหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ หน่อยหน้าแถวเนี้ยเห็นไหมเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมถ้าผมผมรอตรงเนี้ยแล้วเราเล่นรอบเอาเล่นรอบเอา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครถือระยะยาวเลยก็ยังไม่มีอะไรครับ Let's profit run อาจจะเอาออกมาก่อนรอบละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถือเห็นไหมครับเนี่ยหุ้นขาขึ้นต้องทำอะไรก็เลยคือซื้อถือถือเห็นไหมซื้อถือถือเดี๋ยวก็มีข่าวร้ายมาเดี๋ยวก็มีข่าวดีมาอีกก็ฟื้นตัวแล้วมันจะเป็นแบบนี้เสมอเสมอนี่แหละคือตลาดหุ้นตลาดหุ้นไม่เคยมีแต่ข่าวดีนะครับถ้ามีข่าวดีอย่างเดียวหุ้นไม่ขึ้น มันต้องมีข่าวร้ายมา กดสปริงให้นะครับมามีมากดสปริงให้นะครับนะกดแล้วก็ดีดสปริงขึ้นไป นึกภาพออกไหมครับมันต้องเป็นแบบนี้เสมอเสมอเลยเราจะมาหวังแต่ข่าวดีอย่างเดียวแล้วถามว่าถ้าหวังแต่ข่าวดีอย่างเดียวแล้วจะไปซื้อหุ้นตอนไหนราคาไหนเมื่อไหร่ซื้อได้ตอนไหนอ่ะมันซื้อไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น บาบาแปดสิบ บอกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ take profit ตรงนี้ออกหมดถ้าใครถือมาจากข้างล่างนะล่างเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีรอแถวโซนนี้ถ้าดีสุดๆคือคือโซนนี้ อ่ะตัวถัดไปนะครับเสี่ยวมี่แปดสิบ มือเก่ามือใหม่ก็เรียนได้เน้นการทำกำไรแบบไม่ต้องเฝ้าจอ สวัสดีครับ ผมหมออั้นนะครับ เราเข้าสู่ปีที่ ห้า แล้วนะครับ ตอนนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมสอง ราคานี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ ผมเป็นเจ้าของเพจและ YouTube รวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ Dr.A และเจ้าของหนังสือรวยหุ้นง่ายๆ สไตล์ไฮบริดและกลยุทธ์หุ้นไฮบริดครับ โปรโมชั่นพิเศษมีอะไรบ้าง คอร์สแรกครับ หนึ่งแถมหนึ่ง basic พื้นฐานการลงทุนหุ้นไฮบริดรุ่นที่ สามสิบเอ็ด หุ้นไทยหุ้นนอกทองคำกองทุนคริปโต ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิค สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก เริ่มเรียน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จริง สมัครเข้ามาท่านจะได้โปร หนึ่งแถมหนึ่ง คือผมลงคลิปรุ่นปัจจุบันในส่วนเนื้อหาหลัก สอนเสร็จลงให้ delay ไม่เกิน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ส่วนตีกราฟวางแผนเทรดทุกสุดสัปดาห์เนี่ยผมสอนเสร็จแล้วก็ลงให้เลย จะได้เข้ามาวางแผนกันเลย ในตอนนี้ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ Early Bird สี่พันเก้าร้อย บาทครับ จากราคาเต็ม ห้าพันเก้าร้อย บาท นักเรียนเก่าลดพิเศษ การเรียนสอนสดสัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมง ใช้เวลาเรียนทั้งหมด หก สัปดาห์ ส่วนใหญ่จะเป็นวันอังคาร สองทุ่มครึ่ง วันพฤหัส หกโมงเย็น เรียนผ่าน Facebook กลุ่มปิด ดูย้อนหลังได้ หนึ่ง ปีเต็ม ที่สำคัญท่านไม่จำเป็นต้องเรียนตรงเวลาก็ได้นะครับ จะเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ของมุมโลกก็ได้ ถ้าสงสัยเรามี ไลน์กลุ่มให้ ลักษณะของ ไลน์กลุ่มจะมีการวางแผนเทรดอัปเดตตลาดให้ทุกเช้า ตอบคำถามให้ทั้งวัน และ ท่านไม่จำเป็นต้องเข้าตรงเวลานะครับ ท่านสงสัยก็กดไลน์มาถามผมได้นะครับ ดูพื้นฐานอ่านกราฟเทคนิคเรียนอะไรบ้าง ดูพื้นฐานสรุปตลาดวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ครับ Mindset Money Management งบการเงิน การประเมินมูลค่าหุ้น หุ้นหกประเภท Fund Flow Business Cycle และเอา paper หุ้นสวยๆ มาศึกษากัน อ่านกราฟเทคนิคครับ เราเรียนกันตั้งแต่การตั้งค่ากราฟ Trading View Trend Line แนวรับแนวต้าน Trend Following แท่งเทียน Price Pattern Risk Reward Ratio ทฤษฎีดาว Fibonacci Elliott Wave สูตรสแกนหุ้น และมีการตีกราฟวางแผนเทรดให้ทุกสัปดาห์ เนื้อหาที่เห็นทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ยังมีอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมุนเวียนกันไปแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างของไฮบริดรุ่นที่ สามสิบ ที่ผมกำลังสอนอยู่ในปัจจุบัน สอนเสร็จผมจะเอาคลิปลงให้เลย แล้วท่านก็ดูไปก่อนได้เลย ถึงเวลาเรียนจริงอีกหนึ่งรอบ คอร์สที่สองครับ เป็นคอร์สสอนอ่านกราฟเทคนิค อันนี้ หนึ่ง ปีสอนครั้งเดียวเท่านั้น จะเป็นเทคนิคอลหนึ่งศูนย์หนึ่ง เช่นเดียวกันครับ ใช้ได้ทั้งหุ้นทองคำกองทุนคริปโต เริ่มเรียน สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใครเข้ามาที่หลังเรียนกับคลิปนะครับ เพราะ หนึ่ง ปีผมสอนครั้งเดียว Early Bird ห้าพันเก้าร้อย บาท นักเรียนเก่ามีส่วนลดพิเศษจากราคาเต็ม หกพันเก้าร้อย ครับ เทคนิคจะมีไลน์กรุ๊ปสรุปตลาดทุกเช้าตอบคำถาม และที่สำคัญนะครับก็คือการ recall ผมจะเอาหุ้นสวยมาคุยกันไม่เว้นวันหยุดวันละ สิบถึงสิบห้า นาที ท่านอยู่กับผมได้ สอง เดือนเต็มนะครับ อันนี้ Technical หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนตั้งแต่พื้นฐาน ตั้งแต่การตั้งค่ากราฟ การใช้ Trading View เบื้องต้น Trend Following System Trend Line โซนราคา กราฟแท่งเทียน Price Pattern จุดซื้อจุดขาย เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ Stochastic อาร์ เอส ไอ ที เอส ดี เอ ไอ Indicator อี เอ็ม เอ ทั้งพื้นฐานและเทคนิคนะครับ อันนี้สอนตั้งแต่พื้นฐานจนเจาะลึก และพิเศษมากไปกว่านั้นครับ เทคนิคผมเป็นโปรโมชั่น หนึ่งแถมสอง ผมแถมคลิปเทคนิค หนึ่งศูนย์หนึ่ง บวก หนึ่งศูนย์สอง ของปีที่แล้วที่เพิ่งสอนไปให้หมดเลย ยี่สิบ คลิป ยี่สิบ ชั่วโมง ดังนั้นท่านไม่จำเป็นจะต้องมาสมัครซ้ำในปีนี้ก็ได้นะครับ ถ้าท่านสนใจและอยากประสบความสำเร็จเหมือนนักเรียนเก่าของผมในรอบ สี่ ปี และกำลังจะเข้าสู่ปีที่ ห้า หลายๆท่านเหล่านี้สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ตอนนี้นะครับโปรโมชั่นพิเศษอย่างที่ผมแจ้งให้ทราบนะครับ ไฮบริด สี่พันเก้าร้อย บาท หนึ่งแถมหนึ่ง เทคนิค ห้าพันเก้าร้อย บาท หนึ่งแถมสอง และพิเศษมากไปกว่านั้นครับ ไฮบริดบวกเทคนิคสมัครทั้งหมดนี้เลยจะเป็นราคา เก้าพันแปดร้อย บาท จากราคาเต็ม สองหมื่นสามพันหกร้อย บาท และพิเศษมากไปกว่านั้น บางคนบอกว่าอยากเจาะลึกไปเลย อยากได้คลิปเจาะลึกระบบเทรดเจ็ดระบบกับเวิร์กช็อประบบเทรดเจ็ดระบบที่ผมเพิ่งสอนไปเมื่อตอนปลายปีกับตอนต้นปี ท่านสามารถซื้อคลิปเพิ่มเติมได้ในราคา สองพันเก้าร้อย บาท ถ้าท่านสนใจ แอดไลน์เข้ามานะครับ แอท ดี โอ ซี ที โอ อาร์ อันเดอร์สกอร์ เอ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เข้ามาได้เลยครับ ที่นี่สมัครช้าหรือสมัครเร็ววันเรียนวันสุดท้ายคือวันเดียวกัน สมัครก่อนได้เปรียบแล้วพบกัน สวัสดีครับ เสี่ยวมี่แปดสิบเป็นไงอ่ะดูสิ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ใครตามกันมาเสี่ยวมี่เห็นไหมแถวนี้จากตรงนี้นะแถวแถวแถวนี้ ขึ้นมาสูงสุดเนี่ยสี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ละ หลุดตรงนี้แน่นอนครับ take profit สามร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดตรงนี้เราออกหมดเรา take profit สองร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอแล้ว โอ้ยไม่เก่งจริงนี่นาทำไม่ได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้แค่นี้ ถูกไหมครับทำได้แค่นี้ แค่นี้เหลือแหล่แล้ว เหลือแหล่มากๆแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าเกิดอ่ะคนที่ไม่มี เรารอย่อสองฐานแบบนี้เสมอ รอย่อสองฐานแบบนี้เสมอ เห็นไหมครับ เนี่ยย่อลงมาแบบนี้ดูนะ อ่ะดูนี่นะครับ นะ ตรงนี้ดูนะ นี่คือแนวรับ อันนี้คือจุดคัดนะนี่คือจุดคัด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเป็นผมไม่มีผมจะมารอแถวเนี้ยดูซิมันจะรับอยู่ไหม นะหรือยื้อสุดๆให้มันลงมาตรงนี้เลยนะแล้วรอดูแต่ไม่ได้แปลว่ามารับมีดนะครับมันต้องมีการฟื้นตัวก่อนยก low ยก high ยก low ยก high ขึ้นไปก่อนเราถึงจะซื้อ ถ้าไม่กลับตัวไม่ซื้อเด็ดขาด อันนี้คือรอนะครับอันนี้ผมบอกเลย wait นะ wait and see นะ wait and see นะหรือถ้าดีที่สุดให้มารอตรงนี้นะ หรือนะหรือดีสุดๆมารอตรงนี้ แต่อย่างที่บอกไม่ใช่รับมีดนะซื้อเมื่อยก low ยก high ยก low ยก high ขาลงเราจะไม่รับมีดเด็ดขาด นะครับอันนี้เห็นไหมเฝ้า ระหว่างนี้ทำอะไรไปอ่านพื้นฐานสิพื้นฐานมันเปลี่ยนหรือเปล่า เมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้มากระทบพื้นฐานมันเปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนไปเยอะต่อกำไรเยอะหรือเปล่าถ้าสมมุติบอกอ้าวมีผลตอนนี้ราคามันตกลงมา มันตกลงมาเท่าไหร่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่มันเกิดกำไรกำไรอาจจะลดลงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แสดงว่าตลาด take action over เกินไปเห็นไหมครับนะ อ่ะ บี วาย ดี คอม แปดสิบ บี วาย ดี คอม แปดสิบ เป็นไง เห็นไหม เนี่ยเรารอตรงเนี้ยหรือยื้อสุดๆเนี่ยผมบอกเวทนะเวทตรงนี้เวท เวท หรือดีสุดๆให้มารอตรงนี้แต่ต้องฟื้นนะนะนะหรือดีสุดๆให้มารอตรงนี้ นะรอตรงนี้ ดูดิครับ บี วาย ดี เราคุยกันมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยเห็นไหมครับถ้าใครตามกันมาเนี่ยยังไม่ได้คัดเลยไหมยังไม่ได้คัดเลยไหมรอบนี้จะได้คัดละ นะครับนะ ซื้อตรงนี้ใช่ไหมที่เราคุยกันมา ขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ผมทำไม่ได้หรอกไม่เก่งขายหนึ่งร้อยสิบไม่ได้แต่ผมขายตรงนี้ได้เก้าสิบเจ็ด ผมขายตรงนี้ได้เจ็ดสิบเก้าพอก่อนแล้วเดี๋ยวมารอมารอใหม่แถวๆตรงนี้เห็นไหมครับ ขึ้นลงมันเลยเห็นไหมครับเนี่ยดูพฤติกรรมของมันดิครับเนี่ยรอบนี้ขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ลงมาเท่าไหร่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ขึ้นไปเท่าไหร่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมรอบนี้ลงมาเท่าไหร่เนี่ยหุ้นจีนมันดีนะมันเล่นมัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คนไทยถึงชอบเล่นหุ้นจีนไง นะครับนะขึ้นไปตรงนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นปะลงมาตรงนี้เท่าไหร่ ยังกระจิกกระจอกเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาตรงนี้หน่อยนาเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราค่อยว่ากันเห็นไหมแต่มันทรงมันเป็นไงมัน uptrend มัน uptrend มัน uptrend อยู่เห็นภาพยังครับเนี่ยมีโอกาสซ่อนอยู่เต็มไปหมดเลยอ่ะอย่าปิดจออย่าหนีออกจากตลาดนะครับถ้าคุณหนีจากหุ้นไทยคุณจะหนีจากหุ้นจีนไปด้วยจะหนีจากหุ้นอเมริกาไปด้วยหุ้นยุโรปหุ้นญี่ปุ่นไปด้วยนะครับจะหนีจากทองคำที่ขึ้นมารอบที่แล้วไปด้วยจะหนีจากสินทรัพย์ที่ผมบอกให้ไปทำการบ้านมันจะหนีไปหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้รอเนี่ยผมรอแต่ถ้าเกิดใครมี Take profit ตรงนี้ take profit ตรงนี้ ถ้าใครไม่มีเนี่ยหลักการคือเรามารอแถวนี้เห็นไหมครับจะมีสวยๆหลายตัวเลยว่าใครอยู่ในรุ่น สามสิบ อย่าไปลืมไปดูในวางแผนเทรดด้วยนะครับว่ามีหุ้นดื้อมีหุ้นที่มันแข็งกว่าตลาดที่เอาไม่ลงมีตั้งหลายต่อหลายตัวนะครับ อ่ะดูสักตัวนึงสิโซนี่แปดสิบ เดี๋ยวค่อยๆดูค่อยๆสแกนกันไปก็ได้นะครับเราว่างสามวันนะ นั้นโซนี่เห็นไหมเนี่ยนะ เพราะเนี่ยณวันนี้ยังไม่เสียทรงให้หลุดตัวนี้เลิกก่อนนะครับแต่ถ้าไม่มีเลยทำไงไม่มีเลยรอตรงนี้เนี่ยรอตรงนี้รอตรงนี้เนี่ยรอตรงนี้นะถ้าไม่มีถ้าลงมาได้ตรงนี้ก็ดีนะไม่เขียนถ้าลงมาได้ตรงนี้ก็ดี แต่ไม่ได้รับมีดนะเน้นย้ำนะต้องยก low ยก high ยก low ยก high แบบนี้เราถึงจะเข้าไป take action นะครับแล้วลองไปทำการบ้านกันเพิ่มสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับสวัสดีครับ